สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะสามฮานอยแยกนอยแยกรอบเนาะแนวทางของวันอังคารวันที่สิบเก้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า ผลของวันจันทร์วันที่สิบแปดเดือนแปด สำหรับฮานอยพิเศษของเฮาอ่าสำหรับบอแมนพิเศษอันนี้ถือว่าสรุปให้รวมๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าผ่านไปอีกเนาะสำหรับสามฮานอยของวันที่สิบแปดมื้อนี้เนาะเบิ่งหน่วยรอบพิเศษให้แปดกับหกสำหรับผลเข้ามาเจ็ด สาม สอง เก้า ศูนย์หน่วยรอบปกติให้เก้ากับแปดผลเก้า สี่ ห้าหลังสองหาหาบนหาหลังเก้ากระเลนมาอยู่หลักร้อยเนาะ สำหรับหน่วยรอบ วี ไอ พี จะให้เก้ากับหกผลจะสี่ศูนย์สามหลังมาสี่หา สี่เดินดีมื้อนี้สี่กับห้าโอ้โหสองเด้งสามเด้งกันเลยทีเดียว อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าโอ้โห สรุปเรียบเลยสำหรับ แยกหน่วยของเฮาเนาะอ่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอยมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามและก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับแนวทางของแอดจอยรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจะโดยตรงเลยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางก็ฝากด้วยละกันเนาะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้จ้า รุ่นต่อจากมือนี้ขอมาปังๆละกันเนาะ สองมือซ้อนเลย นอกนะจ๊ะ สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่นหากับ เก้า จับคู่เด่นหา เจ็ด แปด เก้า ห้าศูนย์ สำหรับเด่นเก้าจ้ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าสามน้อยรอบปกติให้เด่นเจ็ดกับสี่ ผู้เอ่อสำหรับน้อยปกติเจ็ดจับคู่ แปด เก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่ง สำหรับเด่นสี่เมื่อนี้จับคู่เมื่อวานนี้ สี่หานี่มาสองเด้งเลยเนาะเอาเมื่อนี้หูซื้อว่าสีขามสี่หาด้วยจ้ะเอาสี่หกแล้วก็สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้าจ้า สำหรับน้อยรอบสุดท้ายจะให้เด่นสามกับ หก <coughs> สาม มี สำหรับเด่นหก หกเจ็ดหกแปดจ้ะหกแปดเนาะ หกเจ็ดหกแปดหกเก้า แล้วก็หกศูนย์จ้ะอันนี้คือหกแปดด้วยจ้ะเด้อ สำหรับตัวเน้นมื้อนี้จ้าน้อย วี ไอ พี เน้นหกเจ็ดหกแปด สามห้าสามแปด สี่หกกับสี่เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าจ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแยกนอยมื้อนี้คอยมาปังปังเร่งเด้งเต็มเต็ม บนล่างเต็มเต็มสามหน่วยละกันเนาะขอให้ปังปังทั้งสองสูตรละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะขอให้มา ปังปังละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจากแนวทางมีเข้ามีหลุดจะฮานอยลงให้สองสูตรเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะ มีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีเข้าและก็มีหลุดจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า